I arrived here long before you, old friend.
That's not good.
Megatron, we end this once and for all. You have no chance.
สวัสดีครับ PR Spirit ครับ วันนี้มาต่อกันด้วย Bumblebee ของ Happy Meal นะครับ วันนี้เป็นชุด Megatron นะ นี่หน้าซองของมันนะครับ แล้วก็ชุด Starscream เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับของชุดนี้ แล้ววันนี้เราแถม My Little Pony กับ Rainbow Dash ด้วยนะครับ เราจะมาดูรีวิวกัน
The Transformers will return after these messages.
ก่อนจะไปดูรีวิวฝากช่อง PR Spirit Channel นะครับ และเพจ Facebook ของ Power Ranger Spirit Thailand ติดตามกันเยอะๆนะครับ
We now return to the Transformers.
ก่อนจะไปดูรีวิวของ Transformers เรามาดูของ My Little Pony ก่อนนะครับ อันนี้ชื่อ Rainbow Dash นะฮะ เป็นตัว figure แล้วก็ที่หางมันจะเป็น พู่ๆอย่างเงี้ยฮะเป็นสีของหางของมันนะครับ ตัวนี้ผมเลือก มาเป็นสีรุ้งเลยทีเดียว แต่จะหัดจัดยากนิดนึงนะครับ แต่บางตัวอาจจะไม่ยากนะ แล้วก็ใส่ที่ฐานของมันนะครับ เป็นฐานหมุน เป็นเฟืองๆอย่างนี้นะฮะ ต่อด้วยเสาของมันนะครับ เป็นสีวิบวับ นี่เลย กลไกของมันคืออย่างนี้ครับ คือหมุนหมุน หมุนด้านล่างนะครับ เป็นเฟืองของมันแล้วก็ ด้านบนหมุนได้อย่างนี้ไหม ที่ฐานมีต่อกับเพื่อนๆตัวอื่นได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ออกมาแล้ว4แบบ ไปสะสมกันได้เลยนะครับ นี่น่ารักนะ
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
เอาละครับ คราวนี้กลับมาดูที่เจ้า megatron นะครับ และเพื่อนของเขาคือ Starscream ดูที่ megatron กันก่อนนะครับ รูปลักษณ์ด้านหน้าเท่มากเหมือนกันนะ มีปืนด้วยนะครับด้านข้าง ส่วนด้านหลังก็จะเป็นกลวงๆอย่างนี้นะครับ ตามของเล่นรุ่นใหม่ๆสมัยนี้เนาะ จะได้ไม่พังง่าย นะครับ การหมุนของแขนได้ 360 องศาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็หัวก็เหมือนกัน หมุนได้นะครับ หน้าตาผมว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็แขนข้างนี้หมุนได้นิดหน่อยมีจำกัด นิดนึงนะครับ มาดูเอฟเฟกต์กันบ้างจะเป็นรูปอะไร แล้วการหมุนแขนนี้นะ นี่ พอจะดูออกไหมครับว่าเป็นยังไง ตอนแรกก็ดูไม่ออกนะแต่จริงๆมันคือเหมือนว่า เป็นหน้าอกธรรมดาแล้วโดนยิงหรือโดนกระสุนนะฮะ ดูนะเนี่ย แล้วก็จะเป็นรูๆเห็นไหมครับมี damage นิดนึง ก็ไฮไลท์ของเขาก็อยู่ที่หน้าอกนี่นะครับไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า คราวนี้เรามาดูที่ Starscream นะครับเป็นลูกน้องทหารเอกของ megatron นะฮะ โดยท่า pose ของเขาอย่างนี้เลย ทำท่ากำมือ ฉีกออกไปด้านหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังปีกจะมีโลโก้ Decepticon อยู่นะครับ ลงรายละเอียดใช้ได้เลยฮะมีโลโก้ทั้งสองฝั่งเลย คราวนี้มาดูที่ตัวหุ่นกันบ้าง จัดว่าเท่ในระดับหนึ่งเลยนะครับสวยดีเหมือนกัน อันนี้คือด้านหลัง จะคล้ายๆกับ Bumblebee นะฮะมีปีก มีน็อตหนึ่งตัว <laughs> เหมือนกันเลยนะครับ ส่วนแขนนี่สามารถหมุนได้360องศาไม่ติดปีกนะครับ ถือว่าดีกว่า Bumblebee นิดนึงนะส่วนหัว ทำออกมาสวยใช้ได้นะครับแล้วก็หมุนได้เป็นปกตินะครับ นี่ อย่างที่เห็นนะฮะ ส่วนแขนข้างนี้ หมุนได้ไม่ติดปีกเลยนะครับข้างนี้ มาดูที่เอฟเฟกต์กันบ้าง หน้าอกของ Starscream จะเป็นเหมือนทุกตัวนะครับจะเป็นหน้าต่างของเครื่องบิน แล้วเหมือนจะปล่อยจรวดออกมาเห็นไหมครับที่ missile ที่หน้าอก นี่ แล้วก็หมุนอีกด้านหนึ่งจะเป็นปล่อยออกมาละเป็นลูกๆเลย มองเห็นไหมครับเดี๋ยวถ้าไม่ชัดเดี๋ยวจะหมุนให้ดูอีกทีนึงนะ นี่นะครับ ปล่อยลูกออกมานี่ ปล่อยกระสุนออกมาอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ ก็ออกมาครบแล้วนะครับสำหรับ Happy Meal ชุด Transformers Bumblebee Cyberverse Adventure นะครับ โดยมี Optimus Prime Bumblebee และคู่หูใหม่อีก 2 ตัวคือ Megatron และ Starscream นะครับ ก็อย่าลืมไปสะสมกันได้นะ อ๋อแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ My Little Pony นะครับ ก็ยังหาสะสมได้อยู่ ตอนนี้ออกมาครบทุกแบบแล้วเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบ Happy Meal ชุดนี้ก็สะสมได้แล้วถึง 17 มิถุนายนนี้นะครับ แล้วคราวหน้าเราจะมีอะไรมาฝากก็ติดตามชมด้วยนะครับที่ช่อง PR Spirit วันนี้สวัสดีครับ